ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา คิว ซี ตัว IoT นะครับ Sensor Flow Switch นะครับ ก็เพื่ออาแจ้งเตือนว่ามีน้ำไหลนะครับในระบบ เพราะว่าลูกค้าได้เอาไป ทำงานคู่กับ IoT Controller นะครับ เพื่อสั่งงานให้ปั๊มนะครับจ่ายน้ำออกไปทาง Solenoid Valve นะครับ จากนั้นลูกค้าไม่ได้อยู่หน้างานจะไม่ทราบว่า เมื่อสั่งงานปั๊มไปแล้วเนี่ยครับน้ำมันไหลหรือไม่นะครับ เราจะต้องมี Flow Switch Sensor ตัวนี้นะครับ เพื่อทำการแจ้งเตือนให้เราทราบว่าเมื่อ สั่งปั๊มทำงานแล้วเนี่ย มันก็จะมี Message Line Notify เข้ามาในมือถือเราว่า มีน้ำไหลในระบบนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่น้ำหยุดไหลนะครับ ก็สั่งปิดปั๊มนะครับ กล่องตัวนี้ก็จะไม่แจ้งเตือนมาให้เรานะครับ เพราะอยู่ในสถานะปกติ เพราะเราไม่ได้สั่งให้ปั๊มเดินนะครับ เริ่มต้นนะครับผม เมื่อเราจ่ายอะแดปเตอร์ไฟเลี้ยงเข้าเปิดนะครับ ไฟสถานะข้างกล่องสีฟ้าจะติด ให้เราทำการ Setup Wi-Fi นะครับ มาที่ เอส เอส ไอ ดี IoT เอส โอ เอส นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับตั้งค่า Wi-Fi เลือก Wi-Fi เอส เอส ไอ ดี ของบ้านพี่ๆนะครับ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ กด save รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้ากล่องเขาเชื่อม Wi-Fi ได้นะครับ ไฟสีฟ้าจะดับลงนะครับ ดับลงแล้วนะครับ ก็เชื่อม Wi-Fi ได้แล้วนะครับ จากนั้นทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ IoT เอส พี ซี ขึ้นมานะครับ ถ้ายังไม่มี site ก็ทำการสร้าง site ก่อนนะครับ site ก็เปรียบเสมือนกลุ่มของอุปกรณ์หรือสถานที่นะครับ เพราะว่าอย่างเช่นว่าเรามี site หลาย site อย่างเช่นว่า มีบ้านเราหรือที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับทำการ add device นะครับ กดสแกน คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ข้างกล่องนะครับที่ติดไปนะครับ อ่านี่ก็จะออนไลน์เลยนะครับ นี่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ <coughs> อันนี้เรายังไม่ได้ทำการตั้งค่า trigger ทีนะครับว่า เมื่อเกิด เซนเซอร์เกิด alarm เกิดขึ้นนะครับ ก็จะส่งไลน์มาให้เรานะครับอ่าอ่านะครับผมนะครับเมื่อ น้ำหยุดไหลนะครับ ก็คือปั๊มหยุดน้ำไม่ไหลนะครับ ก็จะสถานะก็จะกลับมา no alarm ปกตินะครับ อ่านะครับก็จะมี Data log เก็บเอาไว้ให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองเซตค่านะครับ แจ้งเตือนเข้าไลน์นะครับ ให้เราเลือกเซนเซอร์ นะครับ เงื่อนไขว่าเซนเซอร์เท่ากับ detect alarm เลือก device นะครับ แจ้งเตือนไป Line Notify แล้วก็ทำการเอาโทเค็นนะครับที่เราไปสร้างไว้ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบดูอีกครั้งนะครับ เมื่อมีการสั่งงานปั๊มทำงานน้ำไหล ใน mobile app Dtac นะครับ alarm เกิดขึ้น <coughs> แล้วเขาก็จะแจ้งเตือนมาทุกๆ ห้า นาทีนะครับ หากน้ำยังไหล เราไม่จำเป็นต้องให้มันเตือนทุกนาทีนะครับ เพราะว่าในการสั่งงานครั้งหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะเดินโหลดสัก ห้า นาทีเป็นอย่างน้อยเพื่อเป็นการ ป้องกัน ประหยัดไฟฟ้านะครับ ช่วงสตาร์ทนี่นะครับ ลายที่แจ้งเตือนเข้ามานะครับ นี่นะครับ flow นะครับ อันนี้เราตั้งชื่อไว้ว่า flow เอส โอ เอส flow alarm detect นั่นหมายความว่าเราทราบแล้วว่าตอนเนี้ย น้ำไหลแล้ว นะครับ แล้วก็จะย้ำเตือนเราอีก นะครับ ทุก ห้า นาทีนะครับ เมื่อไหร่ที่น้ำหยุดไหล ก็จะไม่มีลายแจ้งเตือนเรามานะครับ เราสามารถ back กลับมาดูที่ Mobile Application ของเรานะครับ ก็จะเป็น no alarm ปกตินะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้นะครับ IoT Sensor Flow Switch เพื่อตรวจสอบนะครับว่าน้ำไหลหรือไม่ไหลในระบบนะครับ โอเคครับ